อุ้ย ดึกดื่นเที่ยงคืนก็บ่ได้อยู่ได้นอนพี่น้องเอ้ย
สบายดีป้าลุง
สบายดีเด้อพี่น้องเอ้ย เสือน้อยบ่สบายอีกแล้ว เสือน้อยบ่ได้ไข้อย่างเดียวพี่น้องเอ้ย ขี้นำเนาะ นับบ่ได้เลย ขี้นั่นหลายเทื่อ จนบ่ได้อยู่ได้นอนนี่ อันนี้ก็ตี 2 นี่เนาะ ตอนนี้ก็ตี 2 มาหาหมอพี่น้องเอ้ย มาหาหมอกลางคืนเลย
หายย่านหมอ
หายย่านหมอนี่
หลาบครับ
หลาบแล้วหาบ่นะ แม่ไปยามใดเป็นโลด
มันมักเป็นอย่างนี้
แม่ไปยามใดแล้วบ่สบายโลด กะผูกแขนกะยังบ่คักแน่ กะคือไข้ บ่เสือน้อย หรือว่าตั้งเด็กน้อยเนาะ บรรยากาศมันก็ฝนตกเนาะ ตามฤดูเปลี่ยน แถวโฮงหมอก็เด็กน้อยเจ็บท้องก็หลายเนาะ ไม่ใช่แหละ หมอไปทางใดแหละ
หมอ
เด็กน้อยเจ็บท้องก็หลาย อันนี้ก็เทิงไข้เทิงเจ็บท้องนี่ ท้องร่วงเลยพี่น้องเอ้ย เสือน้อยท้องร่วง ไข้ก็เพราะไข้ หายสะอื้นสะอื้นย่านหมอตอนนี้ก็ได้ พามาหาหมอตั้งแต่ตี 1 ครึ่งเนาะ ตอนนี้ก็ตี 2 กว่าแล้ว มาฮอดบ้านโฮงหมอกับพี่น้อง อันนี้เป็นโฮงหมอปากซ่องเด้อพี่น้องเด้อ เสือน้อยก็เจาะเลือดแล้วเมื่อกี้นี่เนาะ เจาะเลือดหายกากๆ เลยเมื่อกี้นี้
บ่ บ่ บ่
หายกวกๆ เลยเจาะเลือด
นั่งบ่
ดีแต่ว่าเจาะเทื่อหนึ่งเนาะเมื่อกี้นี่เนาะ คันแม่นไปแทงหลายเทื่อนะ โอ้ย
คือเก่าบ่
เออ แทงให้เทื่อหนึ่ง อันนั้น นั่น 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 อันนั้น นั่น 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 อยากปลดเกิบบ่ อยากเอาเกิบออกบ่ น่าน ยังเก่งอะลี เก่งอะลี เมื่อกี้นี่ไห้กวกๆ เว้าเซยบาดนี้
ไม่ใช่
หนูใส่หนูเด้ บักหำหนูเด้ ฮะ ใส่สี่ห้า สี่ห้า
ใช่
เมื่อกี้ยังไห้กวกๆ สี่หาหนูเลยบาดนี้
สี่หาหนู
บักหำจะแกะออกบ่ แกะออก
ใส่หนู หนู
แกะออกให้แน่
นี่เลย
เพิ่นอยากใส่อันนี้ก็ได้ ถือเกิบมาให้ใส่โลด
เกิบใหญ่คน
แม่น
สั่งเซนลอนเกิบ
<laughs> ไปตาหนักแต่ใส่เกิบก็ได้ ทั้งไข้ทั้งท้องร่วงเลยพี่น้องเอ้ย ใส่หนูเด้ หนูเด้ หนูเด้หำ หนูเด้หนูเด้
หนูได้ลูกหนูเลย
หนูเด้ เพิ่นเห็นนั่น ขี้เกียจเนาะเพิ่นว่าหนู
แล้ว
<laughs>
โอ้
จนบ่ได้นอนพี่น้องเอ้ยบ่ได้นอนเบิดคืนเลยนี่
นี่มันตัดละ
ว่ามื้ออื่นว่าสิลงตักบาตรทำบุญก็คือสิบ่ได้ทำบุญดอกกันนั่น <laughs> เอ้ยพี่น้องเอ้ยได้มาเผาเสือน้อยอยู่โรงพยาบาล
ไม่เข้ากัน
นี่โรงพยาบาลเมืองสองคอนเด้อปากซองเมืองสองคอนแขวงสะหวันนะเขตนี่แหละเนาะ
เข้าหลา
เช้าไวๆเด้อเสือน้อย เอายาบ่
ฮะ
เออเอายาเข้ากับเป็นยาชา
เสือน้อยคือนอนคักนอนแหน่แท้คือนอนแนวนี้อันนี้หากะนอนเมื่อกี้นี่พี่น้อง
ก็ได้นอน
อันนี้คือท่านอนประจำของท้าวเนาะนี่เนาะ ท่านอนประจำว่ะ กองก้นให้กูดจูดจัง แล้วก็ใส่น้ำเกลือแล้วใส่น้ำเกลือแล้วตอนนี้เนาะ
ทุ่มหนึ่ง
แม่น ได้ใส่สายจนได้ตอน โอ้โห โอ้ย โอ้ย พลิกไปพลิกมา แม่เพิ่นสิไปขายของ ที่จับพลิกก็ยันตื่นอีก
เอาตามใจเลย
ปล่อยให้นอนตามใจไปเลยมันอยากสะเดิดบ่วะ เนาะนอนบ่เป็นตื่นเนาะ
ดีเลยเห็นเด็กหน่อย
ดิ้น
น้ำแม่ไปก็ได้ ยันอายตื่น อายกับอาย
แต่มานอนเผาซะหน่อยมัน บ่ได้นอนดอกพี่น้องเอ้ยสิแจ้ง พ่อเพิ่นก็นอนอยู่พื้นพุ่นเนาะ เฮาก็มานั่งเผาอยู่เทิงพี่น้องเอ้ย บ่ได้นอนสอดแจ้งกลางปาง คนไข้ก็หลายเนาะพี่น้องเนาะอยู่นำกัน ส่วนมากมีแต่เด็กน้อยพี่น้องจ้า มีแต่เด็กน้อยเต็มอยู่เด็กน้อยบ่สบาย ท้องเสียเนาะ ท้องร่วง ไข้แตก คือเสือน้อยเนี่ยก็ทั้งไข้ตัวร้อน แล้วก็ท้องร่วง จนได้พานำส่งลงโรงหมอเลยพี่น้องเอ้ย กลางคืนเลยเพราะรอบ่ได้แพมเพิร์สอัน ซื้อมาถุงบักใหญ่จนเบิด โก้ยๆ ระแวงอย่ามาจับนะ บ่ได้นอนดอกพี่น้อง เปลี่ยนพ่อเนยให้เพิ่นพักผ่อนเนาะ กองก้นเฮ็ดกูดจูดเลย เพิ่นก็กวดเลือดคักแน่ได้พี่น้อง ก่อนสิใส่น้ำเกลือเนาะ ก่อนสิใส่น้ำเกลือเพิ่นกวดเลือดคักแน่ แล้วก็ตรวจเบิ่งไข้เบิ่งหยังคักแน่เนาะ เพิ่นจั่งได้วางน้ำเกลือใส่ให้ บ่แม่นว่ามาปุ๊บแล้วสิใส่น้ำเกลือให้โลดบ่ เพิ่นก็ต้องได้กวดได้เช็คได้เบิ่งคักแน่เนาะ แต่เพิ่นจั่งได้วางน้ำเกลือให้ น้ำเกลือนี่ก็เป็นแบบยาต้านเชื้อหยังแน่เนาะ แบบมีกวดน้อยแล้วก็กวดใหญ่เนาะพี่น้อง ให้เสือน้อยนอนพักผ่อน หากะนอนได้พี่น้อง ตอนนี้ก็เวลาตี 4 แล้วพี่น้องเอ้ย ว้า มาตั้งแต่ตี 1 กว่า ตี 2 จนตี 4 เนาะ หากะนอนเลย นอนก็นอนบ่เป็นหลับเป็นตื่นพี่น้องนี่ ขยุบไปขยุบมาจนคนบ่สบายเนาะ ตีงอยู่ตลอด สะเดิดอยู่ตลอดเนาะ มีแต่สะดุ้งก็สะดุ้งพี่น้องเอ้ย บ่อยู่คงที่ บ่อยู่บ่อนเก่า เบิ่งดูนี่
อยากไปเรื่อย
อยากไปเรื่อยๆ นี่ บ่อยู่นี่ เมื่อยนอนว่าซั่น หากกันพัดแต่หามานี่ยังบ่ได้ถ่ายเนาะ ท้องจะว่าไข้แน่แล้วบ่จักหรืออะไร หากพังไปเบิ่งพี่น้องเอ้ย เบิ่งอาการไปก่อน
ไปทางใดลูก
ให้พ่อพาเลาะ เมื่อยอยู่แล้วว่า
แต่ขานี่พ่อก็เมื่อยอยู่เลย
ลอยแขนแล้วติ <laughs> ครึ้มฝนคือเก่าพี่น้องเอ้ย อยู่ไสก็ได้พ่อ ครึ้มฟ้าครึ้มฝนเนาะ อันนี้ก็ยามเช้าเด้อพี่น้องเด้อ เช้าก็บ่เช้าแล้วเนาะ 7 โมงแล้วเนาะ เขาเจ้าก็ไปใส่บาตรกันสนั่นพี่น้องเอ้ย โอ้ย เสือน้อยเอ้ย สาวว่าสิไปใส่บาตรคักๆ ทำบุญก็บ่ได้ไปทำบุญซ้ำ มาเฝ้าเสือน้อยอยู่เบิดคืนนี่พี่น้องเอ้ย อยู่โรงพยาบาลนี่ โฮงหมอนี่เนาะ ผู้ให้พ่อพาย่างเลาะ หามาถ่ายภาพบรรยากาศให้เบิ่งเด้อพี่น้องเอ้ย เสียงเพิ่นประกาศอึกกระทึกเนาะ พักผ่อนก่อนพี่น้องเอ้ย นั่งเฝ้าเสือน้อยอยู่เบิดคืน ตั้งแต่มาตั้งแต่เฮือนแล้วเนาะ ให้พ่ออาเนยนอนพัก เพิ่นหากะนอนตื่น เลยให้พ่อเพิ่นเอาเปลี่ยนซะก่อน โอ้อันนี้วัดเขาเจ้าอยู่ตรงกันข้ามกับโรงหมอนี่เฉพาะจังเสียงปักเลอเพิ่นประกาศดังๆเขาเจ้าไปทำบุญกันพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก็เป็นมื้อ ตักบาตรทำบุญเนาะ ส่วนเฮาก็มานั่งอยู่โรงหมอพี่น้องเอ้ย มานั่งอยู่โรงหมอเมืองสองคอน แขวงสะหวันนะเขตพี่น้องโรงหมอในเมืองเนาะ โรงหมอบ้านนอกพี่น้อง ทางนั้นก็สิเป็นห้องน้ำห้องในเนาะทางนั้นเนาะ ห้องน้ำก็มีหลายที่หลายบ่อน ฝนตกบ่หยุดบ่หย่อนพี่น้องเอ้ย บ่ได้นอนเบิดคืนเลย สบายดีเด้อพี่น้อง มาเผาเสือน้อยตั้งแต่อันเมื่อคืนนี้เนาะ จังหน่อยพ่อใหญ่จ้อยก็คือสิมาส่งข้าวเลยแหละพี่น้องเอ้ยหากเพิ่นคือสิลงตักบาตรก่อนหรือว่าเพิ่นห่วงหลานเพิ่นอาจสิมาบ่ได้ลงตักบาตรก็บ่จักพ่อใหญ่จ้อยก็ได้เนาะ ต้มข้าวมาให้หลานเนาะ แต่ว่า เบิ่งอาการไปพี่น้องอาการก็ว่ามาหาหมอก็ว่าดีขึ้นแหน่จักหน่อย แต่ก็ยังบ่แน่นอนดอกพี่น้องเอ้ย เพิ่นอาจสิให้ดูอาการจักมื้อสองมื้อ หรือแนวใดเนาะ หรือว่าอาจสินอนนั่นห้องหมอจัก 2-3 คืนเพิ่นบ่จัก <laughs> แต่แม่นเสือน้อยแม่บ่อยู่ยามใดแล้วเป็นตลอดพี่น้องเอ้ย คันแม่บ่อยู่แล้วเป็นโลด ก่อนแม่เพิ่นไปหั้นนะ แม่เพิ่นก็ได้ผูกผ้าผูกแขนแล้วก็ได้มัดผมเจ้าของเนาะเอาใส่ผ้าผูกแขนนั่นแหละให้ท้าวเสือน้อยนั่นแหละ ว่าสิบ่เจ็บบ่ไข้เลยเนาะแบบว่าคือเอาผมให้เนี่ยก็คือแบบว่า เป็นขวัญของแม่เนาะ ผูกใส่ผ้าผูกแขน ถ่ายก็ยังไข้แม่เพิ่นหาก็ไปได้ 2-3 มื้อเนาะ <laughs> หาก็ไปได้ 2-3 มื้อ 3 มื้อ 4 มื้อนี่แหละ ไข้ปุ๊บเลยทั้งไข้แล้วก็ทั้งท้องก็ปานนั้น แต่ว่าในโรงหมอนี่พี่น้อง ส่วนมากหั้นนะส่วนหลายว่าซั่นซะมีแต่เด็กน้อยลงท้องพี่น้องมีแต่เด็กน้อยลงท้องกับเด็กน้อยไข้เด้อพี่น้องเด้อเต็มอยู่มีแต่เด็กน้อยเนาะ จนสิบ่มีเตียงนอนพี่น้องเอ้ยโพดโพ มีแต่เด็กน้อยเต็มเลย แล้วพ่อแม่ก็มาเผาเนาะ เต็มที่มีแต่เด็กน้อยแบบ ไข้แน่โตฮ้อนแบบไข้โตฮ้อนแล้วก็แบบท้องเสียท้องร่วง ช่วงนี้พี่น้อง ตอนนี้ก็คือได้ยินท้าวเสือน้อยไห้พี่น้องเอ้ยสิเข้าไปยั่วหลานก่อน เอาเลยเด้อพี่น้องเด้อสำหรับคลิปนี้ก็ขอเก็บภาพบรรยากาศไว้เพียงเท่านี้เด้ออย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามพี่น้องฝากเบิ่งฝากชมฝากติดตาม อาการท้าวเสือน้อยต่อไปเด้อพี่น้องเด้อจังได๋ก็ฝากเป็นกำลังใจในเด้อจ้าพี่น้องขอบคุณหลายๆ สบายดี